ก่อน เอ้า ไม่มีบันไดเว้ย ไม่รู้ต้นโพอยู่ตรงไหน เฮ้ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างบนไหมครับ โห เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ โอ้ย เหี้ยนิก สวัสดีครับ เฮ้ย เอาเหี้ยแล้วดิ ส้นตีน
แล้ว
มันลอยขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เฮ้ย เหี้ย ลอยขึ้นไป
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ข้างหลังแล้วเป็นต้นโพ เป็นเสียงพื้นจากข้างบน
ผมจ้องตรงนี้เลย ผมกลัว
ไอ้นิก ซ้ายมือ ไม่มีขา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่มีบันไดนะ ไม่มีบันได มันยืนไม่ได้
บันไดไม่มี
บันไดเหี้ยอะไร บันได มึงตั้งสติดีนิก มันไม่มีบันได
นั่นไงบันได
บันไดบ้านบางทีมันเป็นเงา เป็นรอยเก่า
มันทะลุจริง ไม่มีบันได
เฮ้ย มันไม่มีบันไดเว้ย ใช่ แต่เมื่อกี้ เอ้า กูก็ไปไม่เป็น ว้าว อะไร ไม่อะไร
ข้างบนเลย มาตอนไหนวะ
กูก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ย ทิ้งของ มองดีๆ กราบขอแรงใจคนละแชร์สองแชร์นะพี่เด้อ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ต่อหน้าดิ เหี้ย
นี่มันเป็นร่างอะนะ อย่าวิ่ง
ไป ร่าง เป็นร่างเลย เป็นร่างเลย
เฮ้ย มึงก็วิ่งเข้าไปเตะวิ่งดิ ดู ดู ตั้งสติอย่าวิ่งหนี
ไม่มีนะ มันเป็นอะไร พื้น
เอ้า
โอ้ย แต่เมื่อกี้เนี่ยลอยอยู่ตรงนี้
เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันอยู่ช่วง
ใช่ ช่วงนี้เลย
แต่มันติดพื้นดิ เฮ้ย
มันติดดิ
หรือข้างบน มึงไปชะเง้อข้างบนดูดิ มีต้นโพไหมด้านหลัง ข้างหลังเนี่ย ข้างบนเนี่ย
ต้นโพอยู่ไหน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นการลอยที่เลย
เดี๋ยว
มันเป็นการลอยข้างๆอย่างนี้
จับ
แต่มันติดมันมีนี่
มันมีผนังปูนติดแต่จริงๆมันอยู่ติดกับประตูวงกบมากเลยนะพี่
มันติดมีผนังปูน ใช่มันติดประตูเลย
เอ้า เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรมันไม่ใช่
โอ้ยตกใจว่า
มันเป็นผ้าไม่ใช่ฝ้าผ้า9,000 อุบลลอยไปแรงใจนะครับนิกดูตรงช่องนี้ดิ
มีบันไดแล้ว
ไม่มีบันได เอาสิครับพี่ เสียงเหยียบสังกะสี
จริง มัน
ใช่
แล้ว
ขอจะให้เห็น พี่ดูดิ เฮ้ย จะพึ่งเดินไปดูก่อนอะไรอะเฮ้ย
มันใครยืนอยู่เนี่ย ท่านเสียงมาด้วยเฮีย เฮีย
อะไร
พี่นาง นางอยู่
โอ้ยไปไหนก็ไม่ได้หรอกไอ้นี่เอ้ย
ใช่
อุ่นใจเพราะผู้ใหญ่เราอยู่กับเรามานานหนูครับไอ้เหี้ย ไม่ได้ลอยด้วยทีนี้ไม่ได้ลอยด้วยทีนี้แบบสู้มึงกับกูเลย อะไร
หมด
ลงนิกลงก่อนดิกูนี่ไง นิกลง
เดี๋ยว
ก็กูบอกแล้วกู
ลงไป
เฮ้ย
มันจะกระโดด
นิดเดียวเองตอนแรกเขานั่งอยู่ตรงนี้ที่เราเจอของครับที่
ใช่
น่าจะเป็นเพจ2ไหมฮะใช่ไหมนิก
ใช่ครับที่เราเจอตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ด้วยตรงนี้แล้วตรงนี้ตรงนี้ว้าวตรงนี้
เราต้องปีนขึ้นอีกรอบนึงเข้าใจไหมมันถึงจะดี ไปขึ้นไป โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงเห็นไหม
ขวามือ ขวามือ นี่
ก็ลมไม่มี
โอ้ลมไม่มี
ลมไม่มีมึงมานี่
ใช่ลมไม่มี
มึงว่าอะไร
ไม่ใช่
มึงว่าอะไรเนี่ย
มันไปอะไรเนี่ย
นี่จะวิ่งหนีกูอย่าวิ่งหนีกู
ใช่แม่หรือเปล่า เขาเดินเข้าชุดนี้
เดินเข้าชุดขาวเหรอ
ใช่เดินเข้าชุดขาวแล้วชุดขาวเขาหลับอยู่นั่นแหละ ว่าชุดนี้ไอ้เฮียมันก็เลย
แม่ครับ เดินทางมาไกล
เฮียเห็นชุดข้างในไหม
ทำไมอะ
นั่น
เฮ้ย ทำไมสีเหมือนกันน่ะ
ใช่ เฮีย
เหี้ยแล้ว สีเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลย กูบอกแล้วเห็นเดินเข้าชุดนี้
หรือที่มึงเจอกับกูอยู่ไม่ อาจจะเป็นแม่เลย
ใช่ ใช่
ไอ้เหี้ยแล้ว ไปนิกเข้าไป
เฮียเข้าไป
เข้าไปที่ไอ้เหี้ย
กินไม่หยุดเลยเฮีย
แล้วเมื่อกี้
ข้างหน้าอีกแล้ววะ
แม่งเอ้ย ไป ไปครับ ไปจับมือกัน ไอ้เหี้ยแขนกูหลุดเลย หึ
เสียงดัง เฮ้ย อะไรเนี่ย
ว้าย มันมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ย จับไม่ไงไอ้เหี้ย เมื่อกี้มี เมื่อกี้มี
ข้างหน้าเยอะ
ๆ ตอนนี้ก็มี
ข้างหน้านี่
ไอ้เหี้ยนิก ไอ้นิกมึงเข้าไปดิ
ครับ
ไอ้นิกกูจะบอกอะไร เนี่ย ไฟแม่งยิงเข้าแบบชัดมากเลย
เฮีย ขนลุกเลย เสียง ขนลุกเลยเฮีย ครับ
เดี๋ยวกูขยับกล้องให้ มึงนั่งหันหน้ามาที่กล้องอะ
หันหน้าข้างหลังเนี่ย
เออ หันหน้ามาที่กล้อง เข้าใจไหม แล้วก็ตั้งสติ เพราะมึงหันหลังให้กล้องอะ กูรู้มึงกลัว กูจะไม่วิ่งกลับมาแล้วนะ
นั่งสมาธิ ว้าย เฮีย เฮ้ย โอ้ย
แล้วก็ไม่ใช่แค่กูกับพิชิตเห็น
อย่าบอกนะ เขาอยู่ข้างหลังผมตั้งนานแล้ว
ไม่ มีขาลอยอยู่
ลอยตรงไหน
เนี่ย ลอยอยู่บริเวณเนี้ย
โอ้โห ก็ตอนแรกมันความรู้สึกผมอะ ขนมันลุกไปเหมือนเขามายืนตรงนี้จ้องจ้อง ตอนแรกอะ
กูนั่งขำอยู่ เขา
มาจ้อง ว้าย ว้าย พูดพูดนะ หลุดแล้วเฮีย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย มึงจะเป็นไงล่ะ มึงอย่าไปด่าเขา หึ
ขึ้นได้ไง
มันขึ้นไม่ได้ดิ ไปดูตรงนู้นดิ ไปดูตรงบันไดดีกว่า มันน่าจะมีที่ปีนได้
ว้าย เฮ้ย ไอ้ส้นตีน
มึงอย่า ไอ้เหี้ย กูให้มึงไปดูทางขึ้น มันอาจจะ
ให้ดูทางขึ้นเลย
มันอาจจะเอื้อมถึงได้ มึงเข้าใจไหม
ให้ดูทางขึ้น
ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นพลังงาน เข้าใจไหมนิก แล้วมึงตั้งสติดีๆ เลย
ผมตั้งสติอยู่
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย โอ๊ย ขี้ฝุ่น ว้าว โอ้ย กูหงายหลังไอ้เหี้ย ว้าว ว้าว โอ้ย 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 ไอ้นิก โอ้ย กูหัวกระแทกปูนเลย แป๊บนึง
หัวกระแทกไหน
หัวกระแทกปูน เมื่อกี้นี่มีร่างผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้ โอ้ย เหี้ย นี่ข้างหลังบ้าน ก็เนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีมือมาตรงนี้ นี่ไง นี่ยังแกว่งอยู่เลย เหมือน
ข้างบนเหรอ
เออ เหมือนมันมีมือมา
เดี๋ยวผมจะขึ้นดูข้างบนนี่
ไอ้เหี้ย ตายหมด ขึ้นได้
ไม่เห็นกูหรอก ได้ยินไหม
ได้ยิน ว้าว อะไรอะ
ใช่ครับ
เดินไป
ครับ
เนี่ย
ผมยิ่งกลัวๆ อยู่
เดินไป ครับ กูกลัวหน้าแบบชะโงกมา
เฮีย เฮ้ย
ระวังตะปู ตะปูใช่ไหม
ใช่เฮีย
เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ไอ้เหี้ย อ๋อ เมื่อกี้หน้าแม่งจะติดกูเลยไอ้สัส
มึงโผล่ไปเนี่ย
เมื่อกี้หน้าจะติดกูเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย รอกูด้วย ไอ้ส้นตีน โอ้ย
กำลังพูดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
กูยิ่งแออัดด้วยตรงนั้น
เฮียนี่ไปท้า
ท้าเหี้ยอะไร กูบอกกูไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย กูกลัวเขาโยกลงมา หรือห้อยลงมา
หน้าหัวหย่อนลงมา
ครับ มันมีเสียง
กำลังจะขึ้นเมื่อกี้เนี่ย จะขึ้นนะ
มันมีเสียงไอ้นิก
พวกผมกำลังจะขึ้นเมื่อกี้นะ มีเสียงอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยนะ เฮ้ย ระวังสังกะสี มึงโอเคไหม
มันมีการดึงขาอีกแล้ว
ใช่
ผมล้มเลย กระชากขาเลยตอนผม
ใช่เลย ยืนอยู่แล้วก็มือจับขามึงอยู่เลย
นั่นแหละ ตอนที่ผมลงมากระโดดมา มันเป็นการกระชากขา
เออ
ดีนะหัวไม่โดนนั่นน่ะ
มึง เออ สังกะสีขยับ ไอ้เหี้ย แล้วเมื่อกี้เนี่ยเขายืนจับขามึงอย่างนี้เลย
ถ้าหัวผมพลาด
ว้าว เล็บสีชมพูหรือสีแดงวะเมื่อกี้เนี่ยเกาะบ่ามึงอะ
จะบ้าหรือเหี้ย
บ้าเหี้ยอะไรเลยส้นตีน เรื่องจริง เฮ้ย
ทำไมวะ ทำไมต้องมาเป็นผมวะ
ก็มึงบอกว่าเขาหลงเสน่ห์ความหล่อมึงหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
มันเป็นที่ผม เป็นที่เฮีย เป็นหลานหรือเปล่าวะ
มึงแหละด่าเขา
เฮียอะไรมึง
นั่นน่ะ
กูขอแรงเฮียดิ มึงทำอะไรอะ มึงทำอะไรกับเฮียนี่
เฮ้ย ไอ้นี่ นี่เดี๋ยว เดินไปห้อง 3 ก่อนดิ มันมีพวงมาลัย ห้อง 3 ไม่ มันมีนี่ พวงมาลัยเต็มเลยนี่
ตรงไหนเนี่ย
นี่ ห้องนี้นี่
จะไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย ใครจะไปรู้ล่ะว่าเขาจะอยู่
พี่สาว เขาจะมาอย่างเนี้ย
เขาไม่ได้มา มึงก็กลัวมาหาเขา เมื่อกี้เขายืนจับพวงมาลัยอยู่
ออกไปดิ
เฮ้ย
ไม่รู้อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ก็จะพูดให้จบก็ดิ
มึงไปคนเดียวเลย มึงไปคนเดียวเลย
ผมจะคล้องพวงมาลัยให้ ไม่เอา เดี๋ยว แต่ถึงพวงมาลัย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เมื่อกี้ไอ้เหี้ยนิกมันเดินมานี่
ใช่
ผมไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า แต่มันเป็นร่างผู้หญิงมาตรงนี้ ไอ้เหี้ยนี่เลี้ยวแทบไม่ทันเลย
ใช่ ว่าจะหยิบพวงมาลัยเมื่อกี้เนี่ย
มึงนี่นะ ท้าเก่งเหลือเกิน แต่เลี้ยวโคตรเร็วเลย
มึงหนามขึ้นได้ไหม
ไปดิ เฮ้ย นายมาไหม นี่เข้าไป เข้าไป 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 เข้าไปด้วยกัน เข้าไปด้วยกัน เข้าไปด้วยกัน
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ เออ
อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หุ่นนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หุ่นนี้นะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่
มึงไปไหน
ว้าว เมื่อกี้เนี่ย
อ้าว ชน
ชนอะไร จะมาชน ชนอยู่
กูชน
ไม่อยากอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมึงจะวิ่งก่อนกูทำไมอะ
จะอยู่ดิ
นี่
ที่นั่นโน้น
นี่เนี่ย เออ เนี่ย ทางนี้เนี่ย มันเกาะผนังนี้ได้ไง มันไม่ต้องเอื้อมไง
ครับ
มา เดินไปรับกล้อง ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
อยู่ข้างหลังผมอีกแล้ว
อะไรวะ
อยู่ข้างหลังเหมือน
แต่เมื่อกี้มันเป็นเสียงมาจากข้างบน
แต่เสียงร้องอยู่ข้างบน แต่มันมีร่างอยู่ข้างหลังผม
ไอ้นิก กูเหมือนมีใครเดินผ่านบานเกล็ดด้านหลัง เมื่อกี้นี่ เหมือนกับตรงนี้ด้านหน้าเลย เมื่อกี้บาน
ตรงบานเกล็ด เขามายืนดูเลยเมื่อกี้เนี่ย
กูบอกแล้วกูเห็นจริง กูเห็นจริงๆ ไอ้เหี้ย
ฝั่งผมก็มี
กูไม่ได้โม้ ก็มันเห็นจริงๆ อะตอนแรกอะ อะไร นกเหรอวะ มึงหายใจลึกๆ เลย ตั้งสติ อย่าไปกลัว นิก ไปไหน เดี๋ยวเพื่อนหายไปนู่น ออกไป
เอ้า ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ไปทางนี้เลย ไปข้างหน้า ว้าว ไอ้เหี้ย มึงอย่าวิ่งอย่างนั้น เดี๋ยวมันล้ม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผีตายโหงทั้งหลาย วิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ ให้รับให้รู้ ให้สัมผัส
โมสักขะโตโต สมาสัมโมสักขะโตโต สมาสัมโมสักขะโตโต
นิก นิก มาหาพี่
ครับ
ตั้งสติ เมื่อไรกูจัดการเอง คนอย่างกูอะ เข้าใจไหม
ครับ
นิก
ครับ
พี่ว่าสิ่งสำคัญที่สุด มึงต้องเรียนรู้การพบเจอ มันอาจจะทำให้มึงแข็งแกร่งขึ้น มึงมาทางนี้ดีกว่า
อะไรอีกอะ เมื่อกี้ว่ากำลังบอกว่า โอ้โห สุดยอดว่ะ
ไม่ ข้างหน้ามันไม่ค่อยน่ากลัว
ครับ
กูเดินข้างหลังก่อน มันมืดดี
โอ้ ทางนี้มัน
เออ
ต้องแจ้งดี
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย กูอยู่ตรงนี้แหละไอ้สัตว์ ไม่ไปไหนละ
อะไรอะ เป็นอะไร
คนอย่างกูไม่เคย
เป็นอะไร จับมือหน่อยดิ
จับมือ
มันเป็นอะไรวันนี้ เนี่ยเป็นอะไร
กูก็ไม่รู้ กูนะไม่เป็นไร มันน่ะเป็นอะไร ไอ้เหี้ย กูจะไปทางนี้ มันก็มาข้างหลังมึงไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย มึงอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง มึงกลับมานี่ ไอ้เหี้ย แล้วมันก็มาตรงนี้
ตกลงเฮียเจอเหรอ
มันนั่นแหละเจอกู กูไม่ได้เจอมันหรอกไอ้เหี้ย
ให้ผมไปทางนู้นทางนี้ สุดท้ายมาเจออยู่ตรงเนี้ย
มันน่ะเจอกู กูว่ากูไม่ได้เจอมันหรอก จริงๆ ตูแม่งกล้องไม่ทันใจ ไอ้เหี้ย มือกูระวิงเลย นิก เฮ้ย นิกไป อยู่ไหน เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ต้องบอกแม่งเฮ้ย
เนี่ย
อย่ามา
อย่ามาอะไร
ในห้อง โอ้ยเหี้ย กูบอกในห้อง
โอ้โห เราผมตกตึก ตกเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว นิก นิก มึงกับกูขึ้นมาไม่นาน มึงกับกูต้องลงเลย ไปขอ ไปเอาเลขก่อน ไปเอา